เวลาเราพูดถึงปัญญาประดิษฐ์หรือว่าเทคโนโลยีที่มันมีความก้าวหน้า มันไม่ได้กระทบแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งในแง่ของวิทยาศาสตร์ แต่มันกระทบแบบทุกส่วน
ศิลปะก็เป็นวงการหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ เหมือนอยู่คู่ขนานกับการที่เทคโนโลยีมันเติบโตหรือมันพัฒนาเปลี่ยนไปยังไงศิลปะมันก็คล้ายๆเป็นภาพสะท้อนของกันและกันแบบนั้นเหมือนกันฮะ ทีนี้เวลาเราบอกว่า Digital Art บางคนก็อาจจะมีภาพในหัวแตกต่างกันมากเลย บางคน Digital Art ก็คือภาพอะไรก็ได้ที่วาดโดยคอมพิวเตอร์วาดโดยแท็บเล็ต บางคน Digital Art ต้องเป็น
อืม
เอ็น เอฟ ที หรือเปล่า หรือว่าต้องล้ำไปกว่าแบบใช้แท็บเล็ตวาดใช้เทคโนโลยีดิจิตอลวาดหรือเปล่า มันคืออะไรก็ได้แหละ ศิลปะอะไรก็ได้ที่ถูกสร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยีในส่วนใดส่วนหนึ่ง อันหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหรืออาจจะเคยไปด้วยก็ได้ก็คือตัวของ teamLab เนาะ ก็เอาเทคโนโลยีหลากหลายนะฮะ เอาเรื่องของการ Project Mapping ต่างๆ รวมถึงการใช้เสียงเข้ามาให้มันมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน หลายๆห้องก็จะ interact กับตัวเราด้วย เช่น เปิดโอกาสให้เด็กๆ หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยวาดสัตว์น้ำเป็นปลา เป็นปลาหมึก เป็นอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งเข้าไปว่ายจริงๆในอควาเรียมที่เขาเป็นจอดิจิตอลได้ มันมีกระบวนการคิดที่อยู่ภายในด้วยว่าเราจะเคลื่อนแสงอย่างไร เราจะเคลื่อนเสียงอย่างไร เพื่อให้เกิดความรู้สึกเฉพาะบางอย่าง เพื่อที่จะสื่อสารกับผู้ชมได้ดีที่สุด
เดี๋ยวนี้พิพิธภัณฑ์ทั่วโลกเลยอ่ะเขาก็ใช้เทคโนโลยีเข้าไปมีส่วนร่วมกับงานตัวเองเพื่อให้งานตัวเองกลับมาร่วมสมัยหรือว่าเห็นมุมมองต่างๆอยู่
อืม
ที่แรก Alte National Gallery นะคะในเบอร์ลิน ไอตัว National Gallery เนี่ยมันมีอยู่จริงนะ คือเป็น museum จริงที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่แบบ พันแปดร้อยแบบหกสิบ กว่า เจ็ดสิบอะแต่ที่เรากำลังเดินทัวร์ทัวร์กันอยู่ เราจะเห็นว่าภาพลักษณ์มันค่อนข้างแตกต่างไปมาก เขาไม่ได้ยึดโยงกับ
อืม
physical เลย เขาสร้างขึ้นมาใหม่เลย ให้มันเป็น museum ที่มันเป็นดิจิตอลโดยตรง แล้วก็เอาพวกภาพ painting ต่างๆ เข้ามาแสดงในนี้อะไรอย่างเงี้ยคือภาพอื่นๆเนี่ยมันก็จะแบบไปคลิกรายละเอียดอ่านได้ แต่อันเนี้ยโดยเฉพาะที่มันประหลาดดีก็คือเราสามารถกดซูมเข้าไปดูได้ว่าแบบเฮ้ยในวันนั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยความน่ารักคืออันนี้มันมีให้
อืม
snap photo <laughs> เราสามารถแบบเฟรมได้นะว่าเราแบบอยากได้แบบส่วนไหนของภาพอะไรเงี้ยแล้วมันจะอัปโหลดขึ้นไปในแกลเลอรี่ของตัวอันนี้ด้วยสามารถเข้าไปดูได้ แต่อีกอันนึงเขาเคลมพี่แชมป์เขาเคลมว่าเขาอ่ะเป็น virtual museum ที่แรกของโลกที่เป็นดิจิตอลแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ VOMA นะคะ Virtual Online Museum of Art นั่นเอง คือหน้าตาหรือตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยก็คือออกแบบขึ้นมาเหมือนเป็นตึกที่เป็น museum เลยเนาะ แล้วภายในก็จะมีทั้งแบบห้องจัดแสดงงาน
อา
มีพื้นที่ของ museum shop อะไรเงี้ย
ก็งงดีเนาะว่าแบบพอไปอยู่บนโลก virtual แล้วเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องทำฟอร์มให้เหมือน museum จริงๆก็ได้มันก็น่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมมันต้องเลียนแบบของจริงด้วยหรือมันคือเรื่องของความคุ้นชินมันมีฟอร์มที่หลายๆคนก็คิดตรงกันอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเป็น museum ต้องหน้าตาแบบนี้สิก็เลยอาจจะต้องแบบลอกเลียนหรือว่าเลียนแบบของจริง
เออคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อยู่
เขา treat มันเป็น museum จริงๆ เพราะมันมี curation ด้วยอย่างเงี้ย ซึ่งงานที่กำลังจัดแสดงอยู่มันก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
protest หรือว่าเป็น activist การขับเคลื่อนการเมือง หรือว่า movement ต่างๆ ที่อยู่ในโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
The Museum of Annoying Experiences
เหมาะกับเธอมากเลยอ่ะพี่แชมป์
ทำไมอะ เพราะเป็นคนขี้รำเหรอ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมประสบการณ์ที่น่าลำไยทั้งหลายในโลกนี้ เช่น เนี่ย สองพันยี่สิบ กว่าแล้วเนี่ย เรายังต้องมาพิสูจน์ว่าเราอะเป็นมนุษย์กับคอมพิวเตอร์อืม
แต่เขาทำน่ารักนะพี่แชมป์แบบมันกดไปเล่นได้ด้วยอ่ะ
เล่นได้ แต่มันก็มีไว้เพื่อกวนประสาทเราโดยเฉพาะไง เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ใครจะไปรู้ว่ามีแบบดับเพลิงอยู่ในมหาสมุทร
ในน้ำ
นอกจากเรื่องของการที่พิพิธภัณฑ์เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนำเสนอผลงาน หรือว่าการทำ Virtual Experience แบบเนี้ย มันก็มีวิธีที่วงการศิลปะเนี่ยใช้เทคโนโลยีในด้านอื่นๆ เช่น เอามาช่วยบูรณะภาพ จะมีอยู่ภาพหนึ่งที่เศร้ามาก ก็คือภาพ The Night Watch ของ Rembrandt นะฮะ
โอ้
เมื่อก่อนเนี่ยภาพ Night Watch เนี่ยเป็นภาพที่ใหญ่กว่านี้อีก แต่มันมีคนทำบาป ในยุคอดีตที่ผ่านมาเคยจะเอาภาพ Night Watch ของ Rembrandt เนี่ยไปติดตั้งที่ศาลากลางอัมสเตอร์ดัม แต่ว่าแบบบ้านไม่ฟิต ทำยังไง
<chuckles>
สิ่งที่ทำก็คือไม่ใช่ทุบบ้าน แต่คือเฉือนเอา
No!
สี่ด้านของรูปออก ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่น่าให้อภัยอย่างยิ่งเนาะ นักเทคโนโลยีในยุคใหม่พยายามที่จะคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราสามารถใช้ตัว เอ ไอ เข้ามาช่วยจินตนาการภาพในส่วนที่เหลือได้ไหม เขาก็เอาภาพต้นฉบับที่เหลือเนี่ยกับภาพฉบับ Copy เอามาใส่เป็น Input ให้กับ เอ ไอ เพื่อที่จะ generate ขอบที่เคยมีไว้ออกมานะฮะ Tool ที่แบบหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเนาะ ที่ชื่อว่า DALL-E ซึ่งชื่อนี้มาจาก ดาลี ใช่ไหมเออ
ใช่ ดาลีบวก
ของ
วออี
ก็จะเป็น tool ที่ใช้วิธีที่เรียกว่า Deep Learning เนี่ย เพื่อมา generate เป็นภาพอาร์ต โดยที่อาศัย prompter หรือว่า input จากเราแค่เพียงประโยคภาษาอังกฤษเท่านั้นเอง ที่มันทำอย่างนี้ได้เพราะว่ามันผ่านการเรียนรู้ ผ่านการดูรูปมาจำนวนมากๆ มากๆ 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 จนตัวมันเริ่ม get sense ว่าแบบไหนที่จะเรียกว่าสีเหลือง แบบไหนที่เริ่มจะเรียกว่าเป็นไอเดียของยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วพอมันมีข้อความที่เรา input ให้มันอ่ะ มันก็ navigate ไอ้ตัวโครงข่ายข้างในตัวมันอ่ะ แล้วก็เริ่มสร้างเป็นภาพขึ้นมา ไหนลองมาคิดประโยคเปรตๆ
<laughs> เล่นเลย <chuckles> ดู ดูแบบ ดูบ้าดารานิดนึงอะพี่แชมป์ เอาเป็นน้องทิโมธีชลเมตค่ะ In Money Painting เย้
โอ อืม
อย่างดีอ่ะ
ดูดี แต่ว่าหน้าก็จะเบี้ยวๆนิดนึง
ไม่เป็นไร โครงยังอยู่ <chuckles>
แต่ว่านอกจากนั้นยังมีเรื่องที่อยากจะมาคุย อย่างเช่นประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ
เออ ลิขสิทธิ์ใช่
ซึ่งใน ในปัจจุบันมันก็มีอย่างเช่นว่าถ้า generate ภาพในสไตล์ของ Banksy แล้วสุดท้ายแล้วงานที่ออกมามันเป็นงานของ Banksy หรือว่ามันเป็นงานของคนที่คิด keyword นั้น หรือว่ามันเป็นงานของคนที่เป็นเจ้าของปัญญาประดิษฐ์นั้น
ถามว่าวันนี้มีคำตอบไหม ก็ยังไม่มีคำตอบ แต่คงจะได้ดูเป็นเคสเคสไปที่เกิดขึ้นในโลกศิลปะจริงๆแบบทั่วโลกอะค่ะ
อืม ครับ
ว่าแบบอะไรเกิดขึ้นมีการฟ้องร้องกันแบบไหน แล้วมันมีข้อสรุปแบบไหน เรายังอยู่ในยุคสมัยที่มันกำลังเพิ่งเริ่มต้นจริงๆ มันเลยคงยังไม่มีข้อสรุปแบบนั้นโอ้
ใช่ หลายๆคนคิดว่า ปัญญาประดิษฐ์มันเป็นแบบผ้าขาว มันจะไปเหยียดคนได้ยังไง มันจะไปแบบว่ามันเหยียด
ก็ไม่มีความรู้สึกนี่
อาจจะลืมไปว่าข้อมูลที่มันเข้าไปอะ มันอาจจะมีการเหยียดในบางลักษณะ อย่างเช่น DALL-E Mini เมื่อกี้เลย เราให้เขา generate ภาพแบบ ซี อี โอ ขึ้นมา ซึ่งจริง ซี อี โอ ผู้หญิงก็เยอะแยะไป แต่ว่าด้วยความที่ข้อมูลที่มันเขาเรียนรู้มา มันเป็น ซี อี โอ ผู้ชายเสียเยอะ เขาก็จะพยายามไป match กับความเป็นจริงไง
แต่กำลังคิดว่าแบบถ้าเป็นในเชิงศิลปะ มันจะมีแบบปัญหาเรื่องของแบบ bias หรือเปล่า
อย่างเช่น มันมีอคติในบางระดับ อาจจะไม่ใช่เรื่องของเพศก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ representation ของเชื้อชาติ เช่น
อือ ๆ ๆ
ตัว DALL-E เนี่ยอาจจะเก่งมากกับการ generate ภาพที่เป็นแบบศิลปินที่เป็น Western แล้วถ้าเราบอกว่าลองมา
อืม
generate ภาพที่ศิลปินที่เป็นแบบ เอ่อ คนญี่ปุ่น คนจีน มันจะทำได้เก่งขนาดนี้ไหม มันมีฐานข้อมูลพอไหมที่จะ
มองไหม
ได้เรียนรู้ที่จะ represent สไตล์แบบนั้นออกมาได้อย่างถูกต้อง ซึ่งพอมีเทคโนโลยีเนี่ยทุกครั้งอะมันจะทำให้เราตั้งคำถามกับคำว่า เอ๊ะ แล้วศิลปะคืออะไร บางคนมองว่าจะเป็นศิลปินได้จะต้องมีไอเดียข้างใน
อืม
บางคนจะมองว่าจะต้องมี process ที่จะทำให้ไอเดียนั้นมาอยู่บน medium มันก็จะมีคนที่มอง stage ของศิลปินแตกต่างกัน ซึ่งคงไม่ได้มีใครที่สามารถแบบไปบอกว่า เอ้ย ฉันจะเป็นเผด็จการแล้วบอกว่าศิลปะต้องแบบนี้ ศิลปินต้องแบบนี้หรอก
อืม
ทำให้เรากลับมาตั้งคำถามกับนิยามต่างๆที่เราเคยคิดว่ามันเป็นของตาย ศิลปะต้องเป็นแบบนี้สิ ศิลปินต้องเป็นแบบนี้สิ เอ่อ หรือว่ากระทั่งว่าความเป็นมนุษย์ต้องเป็นแบบนี้สิ ความไม่ใช่มนุษย์ต้องเป็นแบบนี้สิ ซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ movement ในปัจจุบันที่เราเผชิญอยู่เนี่ยมันสนุกก็คือการที่มันมาท้าทายนิยามต่างๆพวกนี้นี่เอง ในหลายๆคนจะพูดว่ากลัวมันหรือว่าบอกว่าเอ้ยมันจะมาแย่งงานมนุษย์อะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่ามนุษย์มันมีทางไป พวกปัญญาประดิษฐ์พวกเทคโนโลยีพวกนี้มันคือสิ่งที่นอกจากเดินเคียงข้างไปกับมนุษย์แล้วอะมันเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างมาท้าทายเราด้วยว่าเราจะตอบสนองกับมันอย่างไร บางทีมันก็เป็นช่วงที่เราต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจมันไปพร้อมกันครับ